สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้จะนำเสนอเงื่อน Hunter bend Hunter bend เนี่ยก็เป็นอีกเงื่อนหนึ่งที่เราใช้ต่อเชือกนะการต่อเชือกก็เป็นอีกหลาย ๆ วิธีที่เรานำมาใช้กัน แต่วันนี้เราจะนำเสนอ Hunter bend นะครับ ซึ่งเราใช้ประโยชน์จากการต่อเชือกแบบนี้ เช่นทำเชือกเป็นห่วงนะครับแบบนี้เพื่อที่จะทำเป็นผูกเป็นเงื่อนพูสิกกับเชือกหลักหรือวัตถุสิ่งของก็ได้นะหรือต่อเชือกสองเส้นเข้าด้วยกันอันนี้เราก็ใช้เงื่อนนี้ได้ Hunter bend วิธีทำวันนี้เราจะรวม 2 วิธีในการต่อเชือก Hunter bend นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว FC สามารถทำตามได้ และเรียนรู้ไปด้วยกัน วิธีแรกนะครับขมวดเชือก เป็นเลข 6 แต่เส้นวิ่งอยู่ข้างหลังเส้นหลักนะหลังจากนั้นนำเชือกที่จะต่อเนี่ยสอดจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้ววิ่งเส้นหลักสีน้ำเงินไปข้างบน เส้นวิ่งสีน้ำเงินไปข้างบนเส้นหลักนะครับ จะได้หูคล้องกันแบบนี้ หลังจากนั้น ประกบหูเข้าด้วยกันเป็นหูเดียวกัน ต่อจากนั้นเราก็ใช้ปลายเชือกวิ่งสีแดงเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยสอดจากข้างหน้า ไปข้างหลัง และเชือกวิ่งสีน้ำเงินที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยสอดจากข้างหลังมาข้างหน้า จะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นดึงเชือกหลัก เราก็จะได้การต่อเชือกง่ายๆ Hunter bend วิธีแรก ต่อไปวิธีที่ 2 อันนี้เราก็จะทำเป็นเงื่อน overhand เลย โดยใช้เชือกฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ผูกเป็นเงื่อน overhand โดยใช้เส้นวิ่งอยู่ข้างหลังข้างล่างเส้นหลัก ผูกมาเลยครับ ได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นใช้เชือกที่จะต่อนะครับ สอดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะแล้ววิ่งลงไปข้างล่างเส้นหลักใต้เส้นหลักของเส้นสีน้ำเงิน แล้ววิ่งขึ้นมาข้างบน มาสอดเข้าตรงห่วง overhand ของเส้นสีแดง แล้วสอดผ่านไปยังเส้นวิ่งของเส้นสีน้ำเงิน ได้แบบนี้ แล้วดึงจัดเข้าที่ เห็นไหมครับ Hunter bend ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย นี่เป็นรวม 2 วิธีในการต่อเชือก ซึ่งการต่อเชือกด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เราทำงานได้ง่ายและสะดวก ที่สำคัญคือแก้ออกง่าย และปมมีความมั่นคงนะครับ ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ